คุณพิงค์รีบเปลี่ยนชุดกับฉันเร็ว
คุณแนนจะทำอะไรคะ
ฉันจะให้คุณเป็นเจ้านายฉัน1 วัน
ฮะอะไรนะคะ
ไม่มีเวลาอธิบายแล้วฉันจะจ้างคุณ 2,000
ค่ะ
บุตร คุณจำผิดคนแล้วค่ะฉันขอตัวก่อนนะคะ
อ้าว คุณแนนคะ คุณแนนรู้จักวินมอไซค์ด้วยเหรอคะ
ค่ะเขาเป็นเพื่อนของฉันเอง
ปกติเขาก็มารอตรงนี้นะคะคุณแนน
นั่นไงคะคุณพิงค์ เดี๋ยวคุณทำตามที่ฉันบอกนะคะ
ได้ค่ะ
บุตร
แนน
แล้วเมื่อเช้าแกจะหลบหน้าฉันทำไม
ก็ฉันคิดว่าแกเป็นประธานบริษัทนั่นน่ะสิ ฉันก็เลยอายแก
ไม่ใช่สักหน่อยฉันเป็นแม่บ้าน
แกไม่ได้โกหกฉันใช่ไหม
แนน ธุระเสร็จหรือยังฉันรอนานแล้วนะ
ขอโทษค่ะท่านประธานพอดีว่า ฉันเจอเพื่อนนะคะก็เลยคุยนานไปหน่อย
คุณคือ เจ้านายของยายแนนจริงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ พอดีเมื่อเช้าฉันไปลองชุดแม่บ้านที่สั่งตัดไว้ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นค่ะ
ท่านประธานคะ วันนี้ฉันขอลาครึ่งวันได้ไหมคะ ฉันอยากพาเพื่อนไปทานข้าวนะคะ
ได้อ๋อได้สิ
ขอบคุณค่ะ แนน คนนั้นเจ้านายเธอจริงๆเหรอ ฉันว่าเขาดูแปลกๆนะ ช่างเหอะ เราไปกินข้าวกันเถอะ ไป
ไปขึ้นเลย
ขอบคุณนะ
อร่อยไหม แนน เดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงแกเองนะ
ไม่เอา เดี๋ยวฉันเลี้ยงแกเอง
ไม่เอา สมัยเรียนแกเลี้ยงฉันมาเยอะแล้ว
เอาแบบนี้ดีไหม ถ้าใครจับได้ไม้สั้น คนนั้นต้องเป็นคนจ่าย อิ่มมาก
เก็บตังค์ได้ค่ะ
บุตร เดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงเองนะ
ไม่เอาแนน แกเลี้ยงฉันมาเยอะแล้ว เดี๋ยววันนี้ฉันจ่ายเอง เท่าไหร่คะ
50ครับ
ขึ้นราคาเหรอคะ
ใช่แล้วครับ
อะไรอะแนน
ถ้าใครจับได้ไม้สั้น คนนั้นต้องเป็นคนจ่ายนะ
ฉันได้ไม้สั้น
ใครบอกล่ะ ของฉันต่างหากสั้นกว่า
เอ้า เอาอีกแล้วเหรอ แกก็รู้นี่ว่าเรื่องแบบนี้แกไม่เคยโชคดีเลยนะ
เอาเถอะนะ เฮ้ย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ฉันจับได้ไม้สั้นน่ะ ใครบอก ของฉันต่างหาก แกดูสิ สั้นจิ๋วเลยเนี่ย
ฉันบอกแกแล้วว่าเรื่องแบบนี้แกไม่เคยชนะฉันหรอก
บุตร แกอยากไปทำงานที่บริษัทกับฉันไหม
ฉันเนี่ยนะ จะทำงานบริษัทเป็น
สมัยเรียน แกเรียนเก่งมากเลยนะ ฉันว่าแกต้องทำได้ ไปทำงานด้วยกันนะ เดี๋ยวฉันจะฝากงานให้
ตำแหน่งของแก มีอำนาจตัดสินใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เอานะ เจ้านายฉันใจดีมากเลยนะ ฉันอยากให้แกไปทำงานด้วยกัน แกจะได้ไม่ต้องมาตากแดดร้อนๆแบบนี้ไง นะ
งั้นลองไปสมัครก็ได้
เย้ <laughs>